เดี๋ยวเราจะมาดูระบบ ต่างๆของทางร้านครับผมว่ามีระบบอะไรบ้างครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ คุณพี่ช่างดำครับสวัสดีครับ ช่างดำตัวจริงเสียงจริง
เสียงจริงครับผมช่างดำบุรีรัมย์
โด่งดัง
ฉายา
อยู่ในช่องโซเชียล
อดีตขายทาทา
นี่ครับ
ฮะ
<laughs> อดีตขายทาทา
เดี๋ยวนี้หันหน้ามาขายโซลาร์เซลล์
ณปัจจุบันนี้ก็ หลาย
โซลาร์เซลล์
คนนี่รู้จักกันดีครับผมในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเรียกว่าโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาด
พลังงาน พลังงานสะอาด ครับผม
นะครับ เอาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ
โซลาร์เซลล์
ผู้ประกอบการ
ครับผม
รายย่อยครับผมไม่ว่าจะ
จ้า
พี่น้องชาวเกษตรกร ที่ขาดแคลนในเรื่องของน้ำนะ
อืม ใช่ครับ
อยากจะเอาไปใช้ สูบน้ำดูดน้ำหรือว่าไปใช้ในครัวเรือน
สูบน้ำสูบน้ำใช้เปิดแอร์ใช้ประหยัดพลังงาน
อืม ครับ
ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ถูกมากเลย
ถูกมากเลย
ถูกมากเลยถูกแบบถูกจนคือถูกที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลย
อื
คือวันนี้ถูกที่สุดแล้ว
ม เรียกว่า ปฏิวัติในวงการ
ครับ
เนาะ
ถูกมาก
ปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
เห็นว่า
แล้ว
ระบบใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ย สามารถที่จะใช้เครื่องปรับอากาศได้ด้วย
ครับผมมีมีตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับตัวนี้เลย
โอ
ตัวนี้มันเป็นตัว
้
ตัวที่เราประกอบขึ้นมาใหม่
ครับผม
จริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันเป็นเรื่องเก่าแต่ว่า อดีตมันแพง ตอนนี้มันถูกลงแล้ว
อ๋อครับ ครับ
ครับ ไอการที่จะเปิดแอร์ฟรีเนี่ยโอ้โหต้องใช้ สามแสน
อืมถึงจะสามารถ
ถึงจะเอาเอามันอยู่
เอาอยู่
อ่าแต่ตอนนี้เราใช้แค่ประมาณแสนกว่า
อืม มีแสนกว่านี่ก็สามารถใช้ในบ้านเรือนได้เลย
เนี่ยแสนกว่าครับ ใช้บ้านได้ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลย
ครับผม แล้วก็ถ้าเราจะเปิดแอร์
อ๋อ
หนึ่งตัว
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยหนึ่งตัว
ครับ อืม
ไม่ต้องปิดเลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลย
ตรงนี้นะ
ครับผม
โอ้ น่าสนใจ
เขาเรียกว่า off grid hybrid
off grid hybrid
ครับ off grid grid ก็คือไฟฟ้า
ครับ
off ก็คือไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วกูจะใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
<laughs> อ๋อ
ง่ายๆแค่นั้น อืมแต่บางทีเขาพูดไปแล้วก็งงเหมือนกันอะไร off เอ
ครับครับ
จะถามก็กลัวจะเสียฟอร์มเอาเป็นว่า
อืม
grid ก็คือไฟฟ้า
ครับ
เอาไม่ต้องยุ่งกับการไฟฟ้าแล้วกัน
อืม
เป็นชุดนอนชุดนอนรีสอร์ทได้
คือ ชุดนอนรีสอร์ทอยู่กลางเขากลางป่าอะไรได้
ครับถ้าชุดนอนนามันก็เล็กๆอันนี้มันชุดนอนรีสอร์ท
อ๋อคือมีแอร์
อืม
ทีวีตู้เย็น
ใช้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเนาะโอ้โห
ได้หมด ทั้งบ้าน อันนี้เป็นสเปคของมันคือห้ากิโลวัตต์
ครับ
ห้ากิโลวัตต์ เอาง่ายๆห้ากิโลวัตต์เปิดแอร์ได้สามเครื่องพร้อมกัน
ครับ พร้อมกันเลย
อ่า
โอ้โห
เปิดได้นี่คือห้ากิโลวัตต์
อ่า
อ่าประมาณนี้ ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ตอนนี้เราตั้งจริงๆเราใช้ห้าก็ได้แต่ว่าเราเราเซตเซตนี้เราให้สิบแผ่น
ครับ สิบ
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สิบแผ่น
สิบแผ่นใช้ได้
ครับผม สิบแผ่นแล้วก็เปิดแอร์ฟรีเลย
อ๋อ
ครับ
ครับ
สิบแผ่นนี้เปิดแอร์สามตัวนี่มิเตอร์ไม่หมุนหรือว่าไม่ต้องไม่ไม่สะเทือนเลย
ครับ ครับ อืมอืม
นะเปิดได้เลย
คืออย่างนี้
อืม
โซล่าเซลล์ตัวนี้นี่ บางคนนี่ยังไม่เข้าใจเนาะ
อืมอืม
มันเป็นระบบ ใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันเนาะ
ใช่โดยใช้แดด
นะ ซึ่งปัจจุบันนี้นี่ไฟฟ้านี่รู้สึกว่าราคาก็จะ
อืม อืม มันสูงขึ้น
สูงขึ้นนะครับผม
สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
บางคนนี่ก็หัน
ๆมา
มาอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ก็ประกอบการตัดสินใจคนที่
ถ้า ใช่
อยากจะใช้พลังงาน
ก็เหมาะ
แสงอาทิตย์เนาะ
เหมาะสำหรับที่เป็นบ้านสวนที่ไม่มีไฟฟ้าเลย
ครับ ครับเหมาะมาก
นะครับเหมาะมากเลย
อืม
ถ้าเราไปต่อไฟฟ้าก็อาจจะขยายเขตมาเป็นแสนสองสามแสนอะไรเงี้ยมันแพง
ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้
อ๋อ
นะ
อันนี้พี่
แต่ถ้า อืม
ช่างดำจัดเซตนี้มาให้เลย
จะอันนี้เป็นชุดประกอบสำเร็จไปว่าตั้งใช้ได้เลย
ก็คือพร้อมใช้เลย
ครับไปก็ตั้งปุ๊บเสียบปลั๊กได้เลย
เอา
เนี่ย
ก่อนที่เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาขอฟังว่าชุดนี้เนี่ยชุดพร้อมใช้เนี่ย
อืม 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 อืม
ราคาอยู่ที่
ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเท่านั้น
ครับถ้าอยู่ในโซนใกล้ๆนี้เราจะติดตั้งให้ฟรี
ในโซนรัศมีกี่กิโลฮะ
ประมาณสักเอ่อยี่สิบกิโลเนี่ย
ยี่สิบกิโลติดตั้งฟรี
ครับ ติดตั้งให้ฟรีติดตั้งก็แค่แค่แผง
แค่แผง
ครับไอ้ส่วนไอ้ตัวนี้มันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วยกไปเลย
ก็ไปตั้งได้เลยตั้งที่แทนไอ้ทีวีที่หน้าเคาน์เตอร์เราอะ
โอ้ครับ
ตั้งไปปุ๊บเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลย
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีสายแค่
อืม
คือเราจำไม่หมดแล้วอะไปก็จับเสียบจับเสียบ
คือ จัดระบบไว้คือเรียบร้อยเลยไม่ต้องไปวิ่งหา
อืมใช่เหมือนคล้ายๆเราซื้อเครื่องเสียงมาแล้วก็ตั้งแล้วก็เสียบปลั๊กก็เปิดเลย
เปิด ฟังได้เลยนะ
อ่าประมาณนั้นหลักการประมาณนั้น
อืม
จ้ะ
เอา
ก็มีตัวนี้นี่คือเรื่องอินเวอร์เตอร์
เออ เดี๋ยวจะมี มาดูครับผมว่า
อืม
แสนห้าเนี่ย
อืมได้อะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับผม
แสนห้าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แถมแอร์ไปหนึ่งเครื่อง แอร์หมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่องครับ
แอร์ด้วย ไม่ต้องไปซื้อใหม่ใหม่
ไม่ต้องซื้อครับแถมให้เลย
แถมให้อีก
ติดตั้งแอร์ให้ฟรี
โอ้โห
ครับแถมแอร์แล้วติดตั้งให้แอร์ให้ฟรีด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs>
นะแล้วก็เราไปติดตั้งให้ฟรีด้วย
ครับ
เครื่องนี้
อืม
อืมไปติดตั้งเองก็ได้เพราะชุดนี้เป็นชุดติดตั้งเอง
ครับ
แต่ว่าเราถ้าเราอยากจะ สบายหน่อยผู้หญิงบางทีไม่ไม่รู้ไม่รู้จะเสียบปลั๊กเสียบไม่ถูกเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับครับ
ก็เราก็ไปยกไปตั้งให้
ยกไปตั้งให้เลย
ก็คือจับกระเสียบปลั๊กเนี่ยง่ายๆครับตัวนี้
โอ้โห
<coughs> อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะ
อ่ะอันนี้คือติดติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือโวโวติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลย
คืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเลยสามารถใช้ได้
ครับ อันนี้เปิดแอร์อยู่นะ ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อใช้แอร์อยู่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เปิดกินกระแสอยู่ สี่ แอมป์
อ๋อ
ตอนนี้เราเปิดเปิดใช้แอร์อยู่นะ
ใช้งานอยู่ครับ
เราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเรา test run เป็นเป็นสิบวันสิบกว่าวันแล้ว
ครับ
ไม่ต้องหยุด
อืม
ครับผมทั้งกลางวันทั้งกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ต้องหยุด แบตเตอรี่ไม่หมด
ไม่ทุกคน
ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยเขาผลิตไฟไฟขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เข้าเครื่อง
ครับ
ออกจากเครื่องก็วิ่งเข้าแอร์เลย
ครับอ๋อ
ถ้าเหลือเขาจะชาร์จลงแบต
ครับ
อันนี้แบตนะไม่ใช่ power เครื่องเสียงนะครับ
อ๋อตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหม
นี่แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่โฮเว่ยหนึ่งร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์นะครับสองก้อน
อ๋อ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียม
ครับนี่คือตัวเก็บ
เสี่ยนุ้ยสงสัยจะเป็นเครื่องเสียงหรือเปล่าเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเป็น power
เฮ้ยไม่ใช่
ขับพลังงานไฟฟ้ามาเนี่ย
เห็นไหมสาย
อ๋อคือแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
แบตเตอรี่ครับนี่ หนึ่งร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์น่ะหนึ่งก้อน
โอ้โห
อาที่มันอยู่ในรถยนต์ก็ได้
ครับ
เนี่ยเนี่ยเราผมจะ test ให้ดูแล้วนะเสียบเสียบปลั๊กแล้ว
อ่าอันนี้เสียบดู
อ่าอ่าอ่า เสียบปลั๊กได้เลย เนี่ย
นี่คือใช้งานได้เลย
เป่าผมเลยรอเลย เออ
ครับ
เป็นไง งงไหมไม่งงนะ
ก็ดีนะ พอพอเข้าใจอยู่ครับผม
นะ พอเข้าใจนะ
อืม
ก็แอร์ก็เราก็ต่อจากตรงนี้ก็ได้เสียบจากตรงนี้ก็ได้พอ
ครับ ครับ อืม
ปลั๊กไฟนี่พอที่จะเสียบแอร์ได้
แอร์เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องใช้พวกกี่แอมป์ไม่ต้องใช้
เดี๋ยวนี้แอร์กินไฟน้อยมากแค่สี่แอมป์เสียบปลั๊กตรงนี้ก็
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
วิ่งได้เลย ปลั๊กตัวนี้ทนได้สิบห้า สิบห้าแอมป์
ตัวนี้
แอร์มันแค่สี่แอมป์กว่าห้าแอมป์
เอ่อ ใช้แอร์ได้ได้ได้กี่ตัว
ได้สามเครื่อง
สามเครื่อง หมื่น
หมื่นสองพัน บี ที ยู สามเครื่อง
ขึ้นไป
ครับผม
อาจจะหมื่น
หมื่นหมื่นแปดก็ได้
สูงสุด หมื่นแปดก็ได้แต่ก็จะลดมาสักสอง
ครับ แต่รวมกระแสแล้วไม่ให้เกินยี่สิบแอมป์
อ๋อก็ต้อง
รวมแล้วแอร์ตัวหนึ่งมันห้าแอมป์
ครับ
หมื่นสองนะห้าแอมป์
อืม อืม
ก็ใช้ประมาณสักสามเครื่องถามว่าสี่เครื่องได้ไหมมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเหมือนมันหนักไปหน่อย
อ๋อ หนักไปหน่อยใช่ไหม
ครับเอาสักสามไป
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้
เอาพี่
อืม
เออ อุปกรณ์ของเขามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรฮะ
อืม นี่คืออินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
ห้ากิโลวัตต์ hybrid
อ๋อ
high volt ด้วย
นี่คือตัวรับ
ตัวรับมาจากแผง
มาจากแผงใหญ่
ตัวแปลงไฟตัวแปลงไฟ
อ่า
เขาทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับแอร์และ ทำหน้าที่ชาร์จแบตไว้
มา
มาเก็บไว้
ถ้าไฟเกินเหลือเหลือใช้ก็มาแบต
เกินเขาจะเก็บไว้ อ่าเหมือนฝนตกแล้วรองน้ำไว้อย่างนี้นะอันนี้แดดเหลือเราก็เก็บไว้ที่แบตกลางคืน
อ๋อ ครับ อืมเหมือนว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ยตัวนี้ก็จะจ่ายไฟเลย
จะจ่ายไฟวิ่งไปหาแอร์เลย
อ่าอ่า
ถ้าเหลือเขาเก็บไว้ที่แบต
ครับพอช่วงกลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว แบตทำงาน
ก็ดึงจากแบตไปใช้
ไปใช้
ทั้งคืนเนี่ยหนึ่งสองลูกนี่ทั้งคืน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
โอ้โห
ครับคืนหนึ่ง นี่ผมก็เปิด test test run แอร์ก็อยู่
อืม
แอร์
อ๋ออันนี้ใช้แอร์อยู่ใช่ไหมตัวนี้
แอร์แอร์แอร์นู่นแอร์ที่ผมลอง
อ๋อนี่นี่นี่กำลังเสียงที่เราได้ยินอยู่เนาะ
ครับเนี่ยนี่คือแอร์เนี่ยกำลังหมุนอยู่มาดู
อ่าอันนี้คือใช้ไฟจาก
จากตัวนั้นแหละ
ชุด โซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ครับนี่ชุดแอร์ที่จะแถมเป็นรุ่นนี้ใช่ไหม
นี่เลยไซโจไซโจเอ็มจี
รุ่นนี้เนาะ อ๋อ
ห้า อาสามสองหนึ่งสองพัน
หมื่น
บี ที ยู
หมื่นสองพัน บี ที ยู เนาะ
ถ้าถ้าเราไปติดตั้งหมื่นห้า
ครับ
ถ้าผมไปติดตั้งให้หมื่นไอ้ค่าจริงๆถ้าซื้อไปเนี่ยหมื่นห้า
ติดตั้ง ครับผม
เฉพาะแอร์หมื่นห้าแต่เราแถมให้
อ๋อ
ครับ
นี่คือระบบ
นะครับแต่ถ้าอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบ on grid อันนี้ก็ก็อีกอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราจะ
on grid
present ตัว
อืม
นี้เป็นหลักเลย
ครับผม
เอาชุดเปิดแอร์ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้ช่างดำรับประกันนะ
ครับรับประกันให้
อ๋อว่าคือ
หนึ่งปีรับประกันทุกอย่าง
ถึง นอนถึงเช้าเลยนะ
ถึงเช้าครับผม ก็เราลองดูแล้วไง
<laughs> ลองดูแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้โห
อันนี้หมายถึงว่าห้องแค่ประมาณสักสามคูณสี่นะ
ครับครับ
ไม่ใช่คุณเปิดห้องโถงใหญ่แม่มหกเมตรคูณหกเมตร ไม่ได้
<laughs> ห้องก็คือต้องขนาดสามคูณสี่
ประมาณสามคูณสี่
เหมาะสำหรับพวกรีสอร์ทพวก
ประมาณนี้ ครับ
สำนักงานอะไรที่ห่างไกลเออ
บ้านบ้านห้อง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 พัก
ห้องพัก
ห้องพัก
ที่อยู่ห่างไกลจากไฟฟ้านะครับ
ประมาณ ครับผม
ยกตัวนี้ขึ้นไปเลยก็
ตั้งได้เลย
ตัวแผงได้ไปตัวนะ
แผง สิบแผ่น
สิบแผ่น
ครับ
สิบแผ่นก็คือ
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สิบแผ่นนะ
คือถ้ามากกว่านั้นได้ไหมฮะ
ได้ไหมได้
แต่มันก็จะ
จริงๆตอนนี้ผมรอแค่เจ็ดเอง
ลองแค่เจ็ดเนาะ
เจ็ดยังเอาอยู่เพราะนั้นสิบแผ่นนี้มันก็เหลือเฟืออยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
ครับผม test แค่เจ็ดแผ่นเอง แล้วผมผม
นี่ครับ
test ที่แผ่นแตกด้วย
อ๋อ
อ่าอันนี้คือ
ครับ
เรา test run ให้ดู
เอ้า แล้วส่วน ตู้ตัวนี้
นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ทำงานเขาก็ทำงานของเขา
อ๋อนี่คือบอกว่าทำงานเนาะ
อ่าอันนี้แอร์ตัดแล้วเขาจะตัดออก เวลาแอร์ตัดเขาก็จะลบเขาก็จะเหลือศูนย์นะ
อ๋อ ครับ
นี่ตู้ควบคุมเขา
ครับมีใจ
เวลาเราจะเปิดปิด
อืมมีใจอะไรบ้างครับเนี่ย
วันหนึ่งนี่ก็มีโซลาร์เซลล์มา
อ่า
นี่ไอ เอ ซี ไฟบ้าน
ครับ
ตัวเนี้ยถ้า
ถ้าเราจะใช้ไฟฟ้าด้วย
ถ้า ถ้าเราจะใช้ไฟฟ้าด้วยก็ได้
อืม
อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดใช้งานแค่นั้น
ครับ ครับ
ที่ no timer โชว์
อืม
เวลาไฟเกินวันนี้ตัดนู่นนี่นั่น
อ๋อครับครับ
อืมประมาณนั้น
อืม
อ่าประมาณนั้น
ก็ ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่
ไม่ซับซ้อนเนี่ยประกอบไว้ให้หมดแล้วครับ
ดูแลง่ายครับผมดูแลง่ายเพราะว่าช่างเขา
ก็รับประกันดูแลให้ เซ็ตค่าไว้หมดแล้ว
เซตค่าไว้เรียบร้อย
ไม่มีอะไรไปก็คือเอา
คือ เราไม่ต้องไป
เอาเอาอะไรไปเสียบเลย ติ๊กน้ำร้อนหรือว่าไอะไรเตาไมโครวงไมโครเวฟเสียบรีดพงรีดผ้าเสียบเลย
คือ คือ จัดให้เลย
เสียบนี่เสียบปลั๊กในรูนี่ ถ้าเสียบปลั๊กเป็นก็แสดงว่าใช้เป็นละ
อ๋อ ใช้เป็นเลย
ครับผม
ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องยกครูอืม
โอ้โห คือเราไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อจุดนี้จุดนี้ซื้อที่ไหนมาที่นี่
อืม ไม่ต้องไอ ไม่ต้องตรวยปรำไม่ต้อง
อืมไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
ครับ
ไม่ต้องยกครูอะไรทั้งนั้น
ทางนี้มี มีทีมช่าง
เอา แสนห้ามาตั้งไว้โอเคเลย
อ่ะอันนี้คือสำหรับชุด
ครับผม
อ่าห้องพักขนาด
ชุด ก็เรียกว่าเปิดแอร์ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เนี่ยแถมแอร์หนึ่งเครื่อง
สามคูณสี่เนาะ
นะประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ถ้าเป็นแอร์พวกอินเวอร์เตอร์ยิ่งประหยัดกว่านี้อีก
ครับ
เปิดได้สี่เครื่องเลยตัวนี้
อ๋อ อืมอืม
สี่เครื่องเลย
นี่คือระบบ โซลาร์เซลล์ครับผม
ถ้าแอร์อินเวอร์เตอร์นะมันจะประหยัดไฟอันนี้แอร์ธรรมดาพูดถึงแอร์ธรรมดาอันนี้ห้าแอมป์
พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ครับมี brochure มีสเปค
เราไม่มีการนำไฟฟ้ามาเลี้ยงนะครับผม
มีของมีอะไรโชว์
คือปกติก่อนหน้าที่จะมีตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้ามาเลี้ยงด้วยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าชุดนี้คือชุดแบบ
จะ
เต็มร้อยเลยครับผมระบบ
ครับคือเราจัดเซตให้มันง่าย
จัดเซตง่ายเลย
มีล้อเลื่อนได้เนี่ยตอนนี้
ครับเพราะว่า
มันเลื่อนได้มันเคลื่อนตัวได้
เอฟ ซี หลายคนที่ติดตามมาก็คือโทรมาสอบถามว่าชุด
ใช่ คือ
แบบบ้านเนี่ยสามารถใช้ทีวีตู้เย็น
อ่า
แอร์ด้วย
อ่า
พัดลม
คือส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะต้องให้หาช่าง
อืม
ช่างก็ลีลา
อ่าใช่ใช่
ไม่มีเวลาค่าตัวก็แพง
อ่า
อืม
แล้วถามว่ารับประกันการใช้งานไม่มีนะไม่ดูแลด้วย
อืม อ่า อ่าใช่อันนี้เราไปปุ๊บยกไปตั้ง
อ่า
เสียบเลย
เสียบเลยครับ
ไม่งอช่าง นี่ล้อนี่
มีล้อด้วย
มีล้อด้วยนี่
ลากเลยฮะ
ลากเลย
โอ
ค้รับแล้วเราก็ดีไซน์มีเป็นเป็นโต๊ะ
สุดยอดครับ สวยสวย
ตั้งทีวีได้
มาตั้งสีด้วยเป็นลายไม้ปาเก้ด้วย
ครับอันนี้อันนี้ก็ตั้งรูปสาวๆตรงนี้ได้
อ๋อ
เอออย่าไปตั้งรูปโปนะเพราะว่าเครื่องมัน error
เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> เครื่องมัน error
อ่า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์เลย
คือนอกจากเป็นแท่นวางพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วนี่สามารถ
อุปกรณ์แล้วแล้วก็วางเป็นเป็นโชว์ได้ด้วย
วางพวกเครื่องไม้เครื่องมือเป็นตู้โชว์ได้ด้วยครับผม
เป็นตัวโชว์ได้ด้วย
วางทีวีก็ได้อยู่ตรงนี้
อืม
นะ
แต่น้องที่ทำงานเขาก็ เขาเขาชอบมาเขียนตรงนี้แหละอืม
อ่า
อ้าวนี่มันไม่ใช่โต๊ะทำงานเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันเหมาะดีวะ
มันได้นะ มันได้มันพอดีพอดีเนี่ยพอดีเรายืนนะพอดีเลย
มันได้ อพอดีเขายืนแล้วเขาเขียนเอ้า
นี่ครับ
แสดงว่ามันได้มากกว่า
จริง
วางของมันเขียนได้ด้วย
ๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าการจัดวางระบบสายเป็นยังไงนะครับ
เป็นเคาน์เตอร์เขียน อ่ะดูด้านหลัง อืม ไม่มีอะไร
นี่ช่าง
นี่ช่างประกอบอืมในตำนานครับ <coughs> ช่างแอร์ไม่ใช่ช่างไฟฟ้าในตำนานครับ
ในตำนาน ช่างแอร์หรือเปล่า โอ้ นี่ครับด้านหลัง
นี่ครับมีเบรกเกอร์
อื
มีคัทเอาท์ไว้สับไปหาไฟฟ้า
ม นี่ครับ
สมมติว่าเรามีไฟฟ้ามาช่วยก็เราก็สับไปที่ตรงนี้
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น ไอโซลาร์เซลล์
อ๋อนี่คือจากแผงลงมา
นี่จากแผงลงมานี่ก็เป็นไฟ
ครับ
เอ
ครับ
เนี่ยไฟไฟ เอ เนี่ย
อ่า
ของเส้น
ไปเอ
เพราะนั้นสายไฟมีแค่นี้เนี่ย
แค่นี้เอง
ครับสายไฟมีแค่นี้เนี่ยอันนี้สายดิน
จากข้างบน อืม
อันนี้สายไปหา A
ครับ
อันนี้มาจากโซลาร์เซลล์
อืม
แค่นี้ จะจำไม่ได้เชียวหรือ
<laughs>
ก็เราต่อไว้ให้หมดแล้วเราไม่ต้องไปต่อตรงตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเลย
ครับโอ้โหนี่ครับ จัดวางได้แบบลงตัวมากเลยครับผมนี่
ครับผม ครับสีดำครับ
โอ้โห
ดำด้านครับดู
ดำด้านครับผม
ครับดูดีมีสกุล
ดูดีมีสกุลจริงนะครับผมนี่คือระบบ
<laughs>
การจัดวางอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมดูแล้วก็
เป็นไง ไม่ไม่ไม่มีคนทำนะแบบเนี้ยไม่มี แต่ผมผมเคยผมเคย
ไม่มีที่ไหน
search อยู่ในใน Google มันมีแต่ว่ามันเป็นชุดของบริษัทเลย
อืมใช่
เฉพาะเครื่องแค่นี้ไม่รวมแผงแสนห้า
ครับแต่ถามว่าแสนห้าได้ไหมไม่ได้อะ
เห็นไหม
ไม่ได้
เฉพาะเฉพาะเครื่องเฉพาะเครื่องแสนห้าต้องประมาณถ้ารวมแผงด้วยประมาณสักสองแสนกว่า
ต้องสองนะ อ่า ครับ เอา ใคร
สนใจ
อยากใครสนใจ
นะ
ผมให้เดินไป search ดูก่อนเลยที่ไหนก็ได้
จ้ามาดู search ดูก่อนเลยแบบไหนยังไง
ยังไม่ต้องซื้อของเรา
อ่ายังอืมมาดูของอืมมาเช็คของ
<laughs> ไปดูก่อนยังไม่ต้องมาซื้อของเราไปดูว่าที่ไหนเขามีแบบนี้
มาดูก่อนอืม มีแบบนี้ต่อแบบนี้
อ่าถ้าหาแล้วไม่มี
แบตเตอรี่สเปคนี้เครื่องขนาดนี้แผงขนาดนี้
เออ เออ เออ
นี่สเปคเรามีบอก
ครับถ้าหาที่ไหนไม่มีให้นึกให้นึกถึงเรา
เนี่ยค่อยมา ครับผม
นะ
มาดูก่อนก็ได้มาก๊อปปี้แบบไปก็ได้
<laughs> เอาปีได้ด้วย
เออก๊อปปี้แล้วก็ไป ซื้อนู่นซื้อซื้อของเราบ้างแผงสัก
อ่า ครับ
สิบแผ่นก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส้
โอ ครับ
อันนี้เรา
ให้แต่ระบบ ถูกต้องตามมาตรฐานของเรานะ
จ้ะเครื่องอุปกรณ์ทุกเรามีขายไปประกอบเองก็ได้ก็จะถูกลง
เดี๋ยวไป แอบ แต่ห้ามแอบอ้างชื่อเรานะ ไม่ได้นะ
เออ เออ
<laughs> คนเอาไปก๊อปปี้
<laughs> ไม่ค่อยซีเรียส ไม่ค่อยซีเรียสอืมใช่
แอบอ้างชื่อเราแล้วไป เอาไปขายต่างหากเดี๋ยว
ไม่ใช่เอาไปขายเอาบอกว่าเออขายแสนสองเอ้า
เสียชื่อเรานะ เออ
โอนเงินมาเลยโอนเงินมาเลยสุดท้าย
<laughs> เออ ต้องระวัง
ไม่ได้ของ
ต้องระวังครับผมต้องเช็คดูให้ดีนะครับผม
ใช่ก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่เรากำลังประกอบอยู่เป็น
อ่านี่คืออีกตัวหนึ่งครับผมที่กำลังประกอบอยู่
เนี่ยกำลัง
เดียวกันไหม
ครับแบบเดียวกันโมเดลเดียวกัน
โมเดลเดียวกัน
ครับนี่เตรียมชั้นไว้แล้วนะครับ
กำลัง ประกอบอยู่นะครับผม
ครับประกอบอยู่
นี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็
นะครับ
นี่ก็
ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ครับผมที่หลายคนยังไม่
เป็นเป็นเรื่องใหม่ที่ อยากจะนำเสนออยากจะ
ยังไม่เคยเห็นนะครับกับระบบ
เล่าให้ฟัง
พลังงานสะอาด
ครับ
นะครับ
ไม่ต้องงอช่าง
ไม่ต้องง้อช่างและเรายกไปใส่
ครับไม่ต้องงอแล้วจับไปก็ตั้งเลย
ครับ หรือว่าคนที่
เปิดปิดของมันเอง
ออก เอ่อเรียกว่าออกบูธ
ออกบูทออกอะไรเนี่ย
ออกแคมป์อะไรต่างๆเนาะเนี่ยเรา
ใช่ครับ ไปตั้งได้เลย
อาจจะ เอาไปติดตั้งก็คือยกไปวางเลยก็
ครับยกไปวาง
พร้อมใช้เลยครับผม
ก็เรายกแต่เครื่องไปก็ได้แล้วก็แผงไว้ที่บ้านก็ได้
เนี่ย ไม่ง้อเครื่องปั่นไฟนะ
ใช่ไม่ต้องมีเครื่องปั่นไฟเราก็ไปไปเปิดบูธได้เลย
เออ ช่วงบูธช่วงกลางวันช่วงกลางคืนอะไรก็ได้เนาะ
ครับได้
โอ้ดีมากครับ
ครับผม ตู้แช่ตู้อะไรอย่างเงี้ยนะบอกออกงานได้
นี่ครับผม อืม
เป็นไง
ส่วนนอกจากตัวนี้
อืม
ก็มีระบบแบบอะไรนะ
อืม off on grid
on grid นะครับผม on grid คือหมายความว่าใช้ไฟฟ้า
on grid ก็มี ไฟฟ้าร่วมกับ
ร่วมกับ
กับโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะครับผม
ต้องร่วมกันเท่านั้น
ต้องร่วมกันเนาะ
ครับผมใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ก็ ครับเริ่มต้นตั้งแต่
ก็เริ่มต้นแต่ประมาณ หกหมื่น
หกหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ
ครับหกหมื่นบาทขึ้นไป
บางคนใช้ไฟฟ้าด้วยใช้พลังงานด้วยมันก็ประหยัด
ประหยัดอยู่แล้วครับคุ้มคุ้มเพราะว่าช่วงนี้แผงถูกมาก
เยอะไหมฮะ เยอะไหม ถูกเนาะ
ครับ
ตอนนี้ทางร้านมี
จุดคุ้มทุนก็อยู่ประมาณสักสองปีถึงสามปี
อ๋อครับครับครับอืม
จุดคุ้มทุนนะ จุดคุ้มทุนที่เราซื้อไปปุ๊บเนี่ยลดค่าไฟได้
นี่ครับ
เน้นนะตัวนี้นะ on grid ต้องใช้กลางวัน
ครับ
ถ้ากลางวันคุณไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องติด
อืม
ไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อ
ต้องใช้กลางวันเท่านั้น
ก็คือใช้กลางวันส่วนกลางคืนมันก็จะเป็นไฟฟ้าเต็ม
ครับ ใช่ครับ
แต่กลางวันก็คือใช้โซลาร์เซลล์แต่ว่า มีไฟฟ้าบ้านเลี้ยงด้วย ใช่ไหมพี่
ใช่ต้องใช้คู่กัน
คู่กันแต่ว่าการกินไฟเนี่ยก็ก็ประหยัดกว่าไฟเต็มๆนะ
ครับ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าหนึ่งร้อยแล้ว
อ่า
โซลาร์เซลล์ผลิตได้แปดสิบเขาจะดึงไฟฟ้ามายี่สิบ
ใช่
แค่นั้น
เออไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช้เยอะ
ครับอันนี้เป็นช่วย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 ประหยัดพลังงานตัวนี้ที่แบบง่ายๆ
นี่คือเป็นการประหยัดไฟฟ้าอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ ครับ
ครับ
คือในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมแน่ใจผมเชื่อได้เลยว่าใช้พลังงาน
อืม โซลาร์เซลล์ทั้งหมด
โซลาร์เซลล์ทั้งหมดครับนี่ครับ
ครับนู่นแพงนู่น
นี่ครับแผงด้านบนนะทุกคน
พูด ครับผม
นี่ที่เราเห็นอยู่นี่ไม่
นี่แพงนี่ อืม
มีแต่แผงโซลาร์เซลล์ครับผม
ครับ
นี่ครับนี่ถ้าแดดดีหน่อยนี่ผมว่า
แต่นี่นี่
ปั๊มนี่
โอ้ ทำงานอันนี้มันมันไม่มีแดดก็เลยปั๊มก็เลยหยุด
ทำงาน ไม่มีแดดนะครับผม
อุปกรณ์ของเรามีเยอะแยะมากมายเลย
นี่เป็นหลังคาบัง
อืม
แดด
บังแดดบังฝนได้นะครับ
บังฝนได้ด้วย แล้วก็รองรับพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์มาครับผม
อืม ได้ ได้
นี่คือ เราทำจริงแล้วก็พูดจริงครับผม
test ให้ดู
ไม่มีการโม้
ทำให้ดู
นะครับ
ครับผม
ถ้าอยาก
อืม
จะรู้ว่ามีจริงอยู่ไม่
อืมก็มาดูได้
จะมาดูได้ครับผม
ที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์
ที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์
ครับ search Google มาเลยก็ได้ร้านช่างดำบุรีรัมย์
พิกัด อ่าพิกัดอยู่ที่ บ้านเลยนะ
บ้านเพชร
บ้านเพชร
ตำบลบ้านปรือ
ตำบลบ้านปรืออำเภอกระสัง
อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์หรือ search Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์
อ่า ร้านช่างดำบุรีรัมย์
บุรีรัมย์พิมพ์ว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์เจอแน่นอนครับอืม
เจอเลยนะ <laughs> คือแค่พิมพ์ชื่อนี่ก็มาแล้วนะครับ
แน่นอน แค่พิมพ์ชื่อยังไม่ได้พิมพ์นามสกุลเลยช่างดำนี่ก็ขึ้นมาแล้วเห็นหน้ามาแล้ว
อ่า ซื้อไม่ซื้อเราไม่ว่า ขอให้มาพูดคุยมาปรึกษามาดู
แค่มาก็ดีใจตายหาแล้ว
มาคือคุณอาจจะไม่ได้กลับไปมือเปล่าอาจจะมีของแถม
ครับ ครับมีน้ำกินฟรีตลอดทั้งวัน
จากร้านนะครับ มีของแถมมีน้ำเห็นว่าจะทำซุ้ม
อืมมีของแถมมี เดี๋ยวจะทำซุ้มต้อนรับแขกเอาไว้
ต้อนรับ ลูกค้าที่เดินทางมา
รับลูกค้าครับกำลังจะทำครับ
เนาะ เอาเดี๋ยวยังไงก็ฝาก
เดินทางมามีรีสอร์ทพัก
มีที่ซอยนอนด้วย
ครับมีรีสอร์ทให้พักถ้ามาไกลๆมีเปิดรีสอร์ทเลย
ไกลๆมาได้เลยครับ นี่
อืม
เอายังไงก็ฝากด้วยครับผมสำหรับชุด
ครับผม ครับผม ชุดเปิดแอร์ฟรี ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดแอร์ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
ครับให้เข้าใจง่ายสื่อสาร ง่าย
รับรองว่า
อืม
สุดจัดแน่นอนครับตัวนี้นะครับเป็น
ใช่
นวัตกรรมใหม่ของทางร้านช่างดำครับผมนี่
ทางร้านเลยนะครับเป็นชุดประกอบ
นะเอา
ชุดประกอบแบบสำเร็จรูป
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ช่างดำมากครับผมที่ให้ความรู้กับ
ติดตั้งฟรี ครับผม
เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
หวังว่าข้อมูลนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่
ครับมีประโยชน์แน่นอนถ้าไม่มีประโยชน์เราไม่ต้องไปทำ
นะความรู้ใหม่ มีประโยชน์ให้กับเอฟ
ครับ
ซี ที่ติดตามนะครับผม
ครับ มีประโยชน์เหมาะกับหน้างานที่เขาต้องการใช้
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราไปไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อ
อืม ครับ
ครับใช้เรื่องอื่นแทน
ใช้อย่างอื่นแทนอ่ะ
ครับผม
เอา ครบเครื่องเรื่อง
โซล่าเซลล์
ไฟเรื่องโซล่าเซลล์
อืม
ต้องนึกถึงช่างดำบุรีรัมย์ครับผม
ครับช่างดำพิมพ์ว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์
นั่นแหละครับผมตามนั้นเลย
ขึ้นมาพรึบเลย
นะเอา
<laughs> ครับผม
คงต้องลา ท่านผู้ชมไปก่อนครับผม
ครับผม
เดี๋ยวช่างดำมีอะไรดีๆเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมกันคลิปหน้าครับผมเอา
ก็ รีวิวเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ